สวัสดีครับ ดูต่อเรื่อง integral calculus นะครับ integral calculus integral calculus ก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องย้อนกลับของเรื่องอนุพันธ์นะครับ ย้อนกลับ ทุก operation ของ คณิตศาสตร์นะครับไม่ใช่ทุก operation ส่วนมากของ operation ในคณิตศาสตร์ หรือว่าการกระทำ ในคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็มักจะมีการกระทำที่เป็นการกระทำย้อนกลับนะครับ การกระทำย้อนกลับเนี่ยเราเรียกว่า inverse นะครับ คงคุ้นเคยกันอยู่แล้ว inverse เช่นการลบเนี่ยก็เป็น inverse ของ การบวก การหารก็เป็น inverse ของการคูณนะครับ การทำ square root การหา square root ก็เป็น inverse ของการ square หรือการยกกำลังสอง UARE นะครับ หรือถ้าเรามีฟังก์ชันเราก็จะมีฟังก์ชัน inverse แบบนี้นะครับ ไม่ได้เสมอไปนะครับ แล้วแต่ matrix ก็มี inverse ของ matrix และแน่นอนเรามี differentiation เราก็จะมี integration นะครับ integration เหมือนกันนะครับ เป็นการกระทำย้อนกลับนะครับ เช่นสมมุติว่าเรามีอนุพันธ์ของ ฟังก์ชัน x กำลัง3เรามีฟังก์ชัน f(x) ก็คือ x กำลัง3นะครับ หาอนุพันธ์ออกมา เราก็จะได้อนุพันธ์ ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลัง3ก็คือ f prime x เท่ากับ 3x กำลัง2อ๋อไม่ใช่ อ๋อใช่ 3x กำลัง2นะครับ นี่คือการหาอนุพันธ์ ดังนั้น inverse ของการกระทำนี้ inverse ของการหาอนุพันธ์ก็คือ การหาปฏิยานุพันธ์นะครับ เราก็ทำย้อนกลับ สมมุติว่าเราเริ่มต้นที่ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2เราอยากรู้ว่าเป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันใด เป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชันใด เป็นอนุพันธ์ ของฟังก์ชันใด เราก็ทำย้อนกลับไปนะครับ ซึ่งฟังก์ชันใหม่ที่เราได้ก็จะได้เป็น f of x ซึ่งเราปกติเราก็ใช้ตัวใหญ่นะครับ เท่ากับ ก็จะเป็น x กำลัง3บวก c แบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมต้องบวก c เราเรียกสิ่งที่เราได้นี้ว่าปฏิยานุพันธ์ อาจจะเรียกว่า integral หรืออาจจะเรียกว่า anti derivative ก็ได้นะครับ anti derivative ก็ได้ เรียกว่าปฏิยานุพันธ์นะครับ ฟังก์ชันที่เป็นไปตามเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ก็จะ ได้มาจาก การทำย้อนกลับนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้ามาดูรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นแล้วกันครับ สวัสดีครับ